สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรานำฟูมูล 5.5 นิ้วนะคะ จะมาลองรีวิวให้กับทุกๆท่านได้เห็น แล้วก็ได้ทดสอบฟังเสียงกันนะคะ นี่เป็นฟูมูลที่มาในรูปแบบ boxset นะคะ รอบนี้นะคะจะมี เหลือเพียง5ใบนะคะ นี่คือรอบที่2แล้วนะคะ ที่เราสั่งตรงมาจากประเทศเนปาลนะคะ เอามาแกะกันเลยแล้วกันนะคะ สำหรับฟูมูลในขนาดพกพานี้นะคะ ก็เรียกว่าเป็นขนาดกระทัดรัดนะคะ น่ารักกำลังเหมาะเลยค่ะ เหมาะมือมากๆเลยนะคะ เวลาเราเดินทางหรือว่าเราจะไว้ใช้ไปฝึกสมาธิเราก็สามารถใส่กระเป๋าผ้าถุงย่ามไปใบเล็กๆ ไม่เยอะไม่หนักไม่ใหญ่จนไม่ใหญ่เลยนะคะ แล้วก็ใน boxset ก็จะมีหมอนรอง แล้วก็มีฟูมูลนะคะ แล้วก็นี่ค่ะไม้ตีให้นะคะ มีทั้งหมด 3 ชิ้นค่ะ มาลองทดสอบฟังเสียงฟูมูลในขนาด 5.5 นิ้วกันนะคะ นี่ขนาดน่ารักมาก นี่ยังคงเป็นเอกลักษณ์ของฟูมูลอยู่ ฟูมูลนะคะเป็นขันสมาธินะคะที่มีคุณสมบัติพิเศษนะคะ มีเรื่องของแร่พลังงานที่มีปริมาณเยอะ แล้วก็รวมถึงโอ้โหเสียงดีเลยนะคะ รวมถึงฟูมูลเนี่ยนะคะตามชื่อของเขาเลยนะคะ ในศาสตร์ของฟูมูลเขานะคะ เวลาหล่อหลอมขันเนี่ยเขาจะเลือกฤกษ์ยามในวันฟูมูลพระจันทร์เต็มดวงในการหล่อหลอมขึ้นรูปขัน นี่ละมุนมาก เสียงดีเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองนำน้ำมาเติมเรามาดูกันนะคะว่า แล้วถ้าขนาดใบ 5.5 นี้ล่ะ น้ำนะคะคลื่นพลังงานของน้ำกับคลื่นพลังงานเสียงนะคะ จะไวสัมผัส ได้ในระดับไหนมาค่ะ เรามาเตรียมน้ำกัน นี่เลยเราได้เตรียมน้ำแล้วก็มวลเหล่าบุพชาติเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อเพิ่มความเป็นสุนทรียะนะคะ ก็เราจะใช้ไม้นะคะ กับฟูมูล 5.5 มาทดสอบกันค่ะ เอาใหม่นะคะ นี่มายังมายัง มาแล้วมาแล้วนะคะ นี่น้ำกระเซ็นแล้วค่ะ นี่นะคะ ขันอาจจะตั้งไม่ตรงแต่น้ำมาแล้วนะคะ นี่ อีกรอบหนึ่งให้เห็นชัดๆอีกรอบหนึ่งนะคะ เสียงน้ำ เสียงขันนะคะ ผสมผสานร่วมกันเป็นหนึ่งเดียวกันนะคะ ความชุ่มฉ่ำของสายน้ำกระเซ็นผ่านมาที่ผิวสัมผัสของฝ่ามือของข้อมือนะคะ ทำให้เรารับรู้ถึงความชุ่มฉ่ำชุ่มชื้นนะคะ กระเซ็นมานะคะ นี่ พลังงานของคลื่นเสียงทำให้เราเข้าถึงความสงบ ความถี่ของกระแสคลื่นที่ดังกระทบเข้ามาที่โสตสัมผัส ทำให้ใจเราสงบกายสงบ นี่ก็คือฟูลมูน 5.5 นะคะ ขันสมาธิแห่งแสงจันทราค่ะ นี่ สวยงามมากนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ อยากได้ขันสมาธิในชุดเริ่มต้น starter นะคะ start up นะคะ ก็สามารถนะคะเลือกซื้อในขนาดกระทัดรัด นี่ขนาด 5.5 นิ้วนะคะนำไปลองฝึกทดลองเล่นนะคะ ได้เลยนะคะ ก็จะมาในรูปแบบของ boxset นะคะ แบบนี้นะคะ เอาไว้ใช้พกพา ไว้ฝึกสมาธินะคะ ก็ได้เลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับราคาเดี๋ยวดูจากคลิปนี้นะคะ ท่านที่เข้ามาดูจาก YouTube นะคะ ก็ฝากเข้ามากดติดตามด้วยนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับทุกๆกำลังใจนะคะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ